ครอบครัวเจ้าบ่าวเป็นเหือ ใส่น้ำอยู่ตลอด โบบ่ฮือจำน้ำบ่ฮือคุณ
ครับเปิดมาปุ๊บแบบนี้อ่าเออนี่ก็ประมาณ
ยุงบ่ฮือไตไรบ่ฮือตอม
มันยังมามีนะ
<laughs> ครับ
ได้ยาวๆมัดติดกันเนี่ย
เออ เออมัดอ่ะคุณนายมัดอ่ะโอ้ได้ลูกเขยใหม่
เอามือเอามือวางเลยลูกเอามือวางบนเออเอามือวางบนเออเออนั่นนะ
ใจดีเสี่ยงอย่างมานะเนาะครับใจดีเสี่ยงอย่าง
อืม
แล้วก็เดียวคุณแม่สุภวรรณ
อ่ายื่นต่อไป อ่าลูกน้อย
คุณแม่ก่อนได้ผูกข้อมือเอาลูกสะใภ้ก่อนเนาะตอนนี้ก็มาไม่มัดมือให้กับเจ้าบ่าว
อืมมัดถึงสองคนได้ลูก
ครับวันนี้ท่านดีใจมาก
ลืมไป
แต่จะสัมภาษณ์ตรงนี้บ่ได้เด้อเนาะไปสัมภาษณ์ที่การลานปูนเนาะครับ
เอาดำเอาดำมัด มัดลูกสาวด้วยไป
<laughs>
มัดถึงสองนั่นอืม
อัน
อืม
อันมัดแต่มัดถึงสองคนครับมัดถึงสองคน
อืม
แต่ว่าเฮามัดเอาลูกเขยก่อน
อืม นั่น
ครับ สำหรับลูกเขยก่อนรูปหล่อ อ่าเนาะลูกรูปหล่อ เจ้าสาวก็สวยสดน่ารัก
อีกอันนึงอันนึง
เปิดว่าลูกสวยรวยทรัพย์นับวิชามีมารยาทชาติผู้ดีมีศีลธรรม
เออ
อันบ้านเรือนใหญ่โตละโหฐานมีเสาทานหลายต้นจึงทนไหวเกิดเป็นคนอยู่คนเดียวก็เปลี่ยวใจ
เกียลืมมัด
แต่งงานกันไว้เพื่อจะได้อาศัยกันอาจารย์ขอคนไปนะคดีได้เจิญท่านในมัดมือนะขยับได้นึงเนาะมันไปอยู่ฮะนะ
มือยาวๆอ่ะ
ครับตอนนี้ก็ขอเรียนเชิญนะครับท่านผู้ใหญ่
ยาวอ่ะ
ทางบ้านเราก่อนตอนนี้ก็เอาสลับกันไปเชิญนะครับ เออก็โลดอันเวลาไม่ไหน